สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่องดูไปทำไป มีงานประกอบเตียง อาบแดด รูปตัวเอสมาฝากนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเริ่มจากการประกอบข้างนะครับ โครงด้านข้างก่อน ใช้เหล็กความยาวที่สองเมตรสิบเซนนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ บนล่างแล้วก็ลูกตั้งขั้นกลางหกเซนนะครับ จะมีความหนาของขอบที่สิบเซนนะครับ ความสูงของเตียงที่สามสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้เป็นการประกอบเตียงตัว เอส ที่มีความยาวสองเมตร ความกว้างหกสิบเซนนะครับ ความสูงของเตียงที่สามสิบเซนนะครับ ผมจะใช้เหล็กท่อกลมกาวไนท์หนึ่งทับสองนะครับ ความหนาที่ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ความยาว ที่ผมใช้ดัดเป็นรูปตัว เอส ที่สองเมตรสิบเซนนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ บนล่างทั้งสองฝั่งรวมเป็นสี่ตัวนะครับ แล้วก็ลูกตั้ง ขั้นกลางขอบเตียงที่หกเซนนะครับ จำนวนหกตัวนะครับ ทั้งสองข้างเป็นสิบสองตัวนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กคานกลางหกสิบเจ็ด ห้าสิบหกเซนนะครับ ขออภัยนะครับ ทั้งหมดแปดตัวนะครับ ความสูงของหัวเตียงนะครับ วัดจากพื้น ถึงขอบบนนะครับหกสิบเจ็ดเซนนะครับ แล้วก็ท้ายเตียง ยี่สิบสามเซนนะครับ วัดจากพื้นนะครับ ใช้เหล็กทั้งหมดประมาณสามเส้น สามถึงสี่ เส้นนะครับ แล้วแต่ความกว้างความยาวของเตียงนะครับ แล้วก็ความหนาของขอบเตียง นะครับ นะครับ ผมยึดตรงนี้เสร็จนะครับ หัวท้ายบนล่างเสร็จผมก็จะทำการหาฉากโดยการใช้ตลับเมตรวัดทะแยงนะครับ เพื่อหาฉาก เพื่อ ที่โครงสร้างของเตียงจะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ เชื่อมเหล็กไว้นะครับ ยึดฉากไว้นะครับ แล้วก็จะมาไล่ใส่คานกลาง ให้ครบทั้งแปดตัวนะครับ เพื่อความแข็งแรงของเตียงนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมาทำการเก็บรอยเชื่อมนะครับ เก็บรอยเชื่อมแล้วก็เจีย แล้วก็นำไปทาสีเพื่อที่จะให้ ช่างสาน นำไปสานต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ขึ้นโครงเตียงตัว เอส แบบคร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ในการนำไป ทำงานนะครับ เป็นวิธีและขั้นตอนง่ายๆนะครับ ผมกำลังเริ่มใส่คานกลางนะครับ เพื่อให้ครบทั้งแปดตัวนะครับ
ถ้าไปเจอคนที่โกงจริงก็ยอมเสียมันแล้วอ่ะ
ความห่างของคานกลางนะครับทำผมจะใส่ไปตามลูกตั้งนะครับที่มีระยะห่าง สี่สิบ เซนนะครับ หรือเพื่อนคนไหนจะใส่ตามความโค้งก็ได้นะครับเพื่อความแข็งแรงของเตียงนะครับ ครับใส่ครบแปดตัวแล้วนะครับ และท้ายคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็กด ถูกใจกดติดตามกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ